てめえのつけば金では払えねえぜ。
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
ใช่เลยเจ้านายพวกเราทุเรศมากเลยนาย
โอ้ย
Lighter หรือพี่ไฟแช็กตัวละครสาย stun buff ทีมธาตุน้ำแข็งและไฟโดยเฉพาะสาย stun รอบนี้เนี่ยมีตำแหน่งทีมแบบแจ่มแจ้งมากๆเพราะว่าพี่แกเนี่ยเกิดมาเพื่ออยู่ในทีมธาตุน้ำแข็งแล้วก็ไฟอย่างเดียวเพราะว่า skill ของพี่แกเนี่ยมันเน้น buff ทั้งสองธาตุนี้โดยเฉพาะเลยตอนแรกผมก็สนใจตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวละครสายต่อยตีซึ่งมันเป็นสายที่โอล่าโอล่าเอามากๆชอบครับกูให้โอล่าโอล่าเต็ม10แต่พอรู้ว่าพี่แกนั้นมัน buff ทีมธาตุน้ำแข็งได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหแสดงว่าพี่แกนั้นสามารถไปกับทีมแฟนของกับผมได้นั่นเอง yes จังหวะนี้ไม่เปิดไม่ได้แล้วครับเพื่อแฟนกูทำได้หมดโอ้โหพี่ถ้าพี่พูดแบบนี้แล้วไหนล่ะ Lighter พี่อ่ะโอ้โหมึงถามแบบนี้กูไม่อยากจะขิงเลยว่ะ Lighter กูแม่งโคตรเฟี้ยวเงาะเลยไอ้สลัดเบิ้งซะให้เต็มตาสะบักหำนะไลเปิดกาชา นะ มาถูกแล้ว80โลไป80โล เออ พี่แกกำลังจูแม่งโคตรลึกเลยเหี้ย80โลไปเร็วมาเพื่อน เพื่อนจะถึงแล้ว ไอ้
What the fuck?
นั่นแหละครับคุณผู้ชมผมได้ Lighter สมัยเด็กประถม
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แต่ช้าก่อนถึงผมจะได้ Lighter สมัยเด็กประถมมาแต่ผ่านไป 2-3 วันในที่สุดผมก็ได้มาสักที yes เค แม่งโคตรลึกเลยไอ้สลัดมึงลึกตั้งแต่ไม่มีการันตียันมีการันตีเลยเอเวนแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้พี่แกมาสักทีถึงจะได้ช่วงที่ตู้ตัวละครมันจะไปแล้วโหแม่งไวชิบหายเลยคือกูทำไม่ทันกูมัวรอแต่ได้ตัวละครอยู่ตอนนี้คือถ้าคลิปผมเสร็จช่วงที่ตู้ Lighter มันไปแล้วนี่คือกูจะไม่แปลกใจละแต่ช่างมันผมอยากทำให้พี่แกเรามาดูกันว่าตัวละครตัวเนี้ยมันมีแนวทางในการปั้นและการเล่นยังไงกูเข้าเนื้อหา gameplay แม่งเลยกูไปแบบ speedrun สำหรับ gameplay ของพ่อหนุ่มไฟแช็กของเราเนี่ยเป็นตัวละครสาย stun ที่เกิดมาเพื่ออยู่ในทีมธาตุน้ำแข็งและไฟโดยเฉพาะโอ้ยดูมัน act มึงเคี้ยวมึงหล่อมากขนาดนั้นเลยเหรอวะหน้าตานี่คือแบบไปดูหนังกับพี่ไหมน้องเดี๋ยวพี่จะพาไปดูของดี พ่อหนุ่มนี่เนี่ยคือตัวละครที่ควบตำแหน่งได้ถึง 2 ตำแหน่ง เป็นตัวละครสาย stun กึ่งสาย support ไปในตัวครับผม นอกจากจะทำให้มอนนั้นง่วงสลบจมกองตีนเราไปแล้วเนี่ยเขายังสามารถ buff damage ธาตุน้ำแข็งและไฟได้อีกด้วย แถมการ buff ของพี่แกเนี่ยแม่งโคตรจะง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นอกจากจะทำให้เพื่อนนั้นยิ้มเป้ยๆเวลาพี่แก buff แล้วเนี่ยพวก monster แล้วก็บอสทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นอันเหงื่อตกไม่อยากจะใส่เดี่ยวกับพี่แก เพราะว่าพี่แกเนี่ยเวลา stun มอนเนี่ยมันจะทำให้มอนนั้น stun นานขึ้น จมกองตีนแบบถ่องแท้มอนฟื้นอีกทีก็อยู่บนสวรรค์ชั้น 7 ไปแล้ว กว่ามอนจะฟื้นเนี่ยมอนแม่งตายห่าไปแล้ว stun นานจัดจัด buff โคตรจะเบิ่ม Soldier11 และเอลเลนเนี่ยต้องวิ่งมากอดขาพี่แกกันเลยทีเดียวทำไมมึงพูดเวอร์จังวะเขาเรียกขายตัวละครลูกพี่อย่าเพิ่งมาขัดพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยผมขอเริ่มพูดถึงการโจมตีปกติของพี่แกกันเลยเพราะว่าสกิลหลักของเขาเนี่ยมันมาจากการโจมตีปกติแต่ก่อนจะดูการโจมตีปกติของพี่แกเนี่ยผมขอพามาดูแอนิเมชัน moveset ของพี่แกกันก่อน ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันดู smooth และดูสมจริงมากกว่าตัวละครตัวอื่นๆเคลื่อนไหวแต่ละทีนี่คือแบบแอนิเมชันแบบโอ้โหอภิมหาโคตร smooth เก็บรายละเอียดสุดๆโอเคเรามาดูที่การโจมตีปกติกันก่อนเลยโดยหลักๆเลยเนี่ย Lighter นั้นจะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติเป็นหลักซึ่งท่าโจมตีปกติของเขาเนี่ยเป็นท่าทำมาหากินของพี่แกเลยการโจมตีปกติของ Lighter จะเป็นการโจมตีปกติต่อเนื่องถึง 5 ครั้งซึ่งครั้งที่5เนี่ยจะเป็นการต่อยรัวๆแบบโอล่าโอล่าและไอฮิตต่อยรัวๆนี่แหละครับมันจะไป trigger ความสามารถ passive skill ของพี่แกก็คือไอหลอดใต้ล่างของ Lighter นี่แหละไอหลอดนี้เนี่ยมันก็คือความสามารถ passive skill ของ Lighter เลยเราจะเรียกหลอดนี้ว่าหลอดโมเรลหรือมอลวะอ่ะผมเรียกว่าโมเรลแล้วกันหลอดโมเรลเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ Lighter นั้นจะใช้ได้บ่อยมากที่สุดเวลาที่หลอดโมเรลขึ้นมาเป็นสีม่วงหรือเต็มหลอดไปแล้วเนี่ยให้คุณนั้นกดโจมตีปกติให้ถึงฮิตท่าปล่อยหมัดรัวๆการปล่อยหมัดรัวๆของพี่แกเนี่ยมันจะเป็นการใช้ค่าหลอดโมเรลทันทีอ๋อถ้าเกิดคุณกลัวว่าการโจมตีปกติของ Lighter เนี่ยจะต้องกดแบบย้ำๆๆๆๆแล้วก็คุณไม่ต้องกลัวไปหากคุณไม่อยากกดโจมตีปกติแบบย้ำๆๆๆเหมือนรุ่นพี่แล้วก็คุณสามารถกดโจมตีปกติแบบค้างได้ครับผม Lighter เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถกดโจมตีปกติแบบค้างได้ตั้งแต่ต้นครับผมคุณไม่จำเป็นต้องกดค้างตอนต่อยหมัดรัวๆนะคุณกดค้างตั้งแต่ฮิตแรกเลยครับพี่แกก็จะต่อยจากฮิตแรกจนไปถึงฮิตที่ 5 อย่างอัตโนมัติคุณเห็นซีนที่ Lighter ตีปกติอยู่ไหมอันนี้ผมกดค้างอยู่นะพี่แกยังแอนิเมชันโจมตีปกติต่อเนื่องอยู่เลยซึ่งมันเป็นมิตรกับเมาส์ผมมากๆเพราะว่าเมาส์ผมเนี่ยมันเริ่มจะเดี้ยงแล้วเวลากดคลิกย้ำๆๆๆๆรัวๆเนี่ยเมาส์ผมนั้นมันจะตายให้ได้พอตัวละครมันสามารถกดโจมตีปกติแบบค้างได้ตั้งแต่ต้นเลยซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเป็นมิตรกับข้าพเจ้ามากๆอ่ะเรากลับมาพูดถึงหลอดโมเรลกันต่อไอ้หลอดนี้เนี่ยเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยเวลาที่เราใช้หลอดค่าโมเรลไปแล้วเนี่ย buff ที่ Lighter จะได้ buff อย่างแรกเลยก็คือค่า Impact ให้กับตัวเองและอีก buff หนึ่งของดีสำหรับตัวละคร damage ธาตุน้ำแข็งและไฟก็คือ buff ลดต้านทานธาตุน้ำแข็งและไฟ 75% นี่ยังไม่นับ buff การจัดทีมเลยนะเนี่ยเพราะว่า buff การจัดทีมนี่มันเพิ่มได้มากกว่านี้อีกและ buff ลดต้านทานธาตุทั้งสองนี้เนี่ยอยู่นานถึง30 วินาที buff อยู่นานไม่ต้องกังวลว่ามันจะหมดไวและเวลาเราต่อยฮิตหมัดโอลาโอลาจนไปถึงฮิตสุดท้ายเมื่อไหร่หมัดเที่ยงควายปุ๊บจะทำให้มอนนั้น stun นานขึ้นเพิ่มระยะเวลานานขึ้นอีก3วินาทีต่อยทีลูกกระโปกแตกและระหว่างที่เรานั้นรัวหมัดอยู่เนี่ยเราจะต้านทาน damage ถึง 80% เวลามอนตีช่วงที่ Lighter กำลังรัวหมัดอยู่เนี่ย Lighter จะได้รับ damage เบาลงนั่นเองโดนเบาไม่พอเนี่ยขาแข็งอีกต่างหากคุณไม่จำเป็นต้องกลัวมอนนั้นจะมาตบเกียนแตกกระเด็นไปถึง2เมตร
พี่ผมขอถามได้ไหมอ่ะหลอดโมเรลเนี่ยมันเก็บยังไงพี่
อ๋อลืมบอกวิธีเลยเนี่ยวิธีเก็บหลอดโมเรลเนี่ยมันมีอยู่2วิธีด้วยกันง่ายๆเลยวิธีแรกเลยก็คือการกด skill แบบพิเศษครับผมกด skill โชริวเคนแล้วก็กด skill อีกรอบนึงเป็นการทุ่มโจมตีเนี่ยก็สามารถเพิ่มหลอดโมเรลได้แล้วส่วนวิธีที่2อันนี้คือวิธีหลักในการเก็บหลอดโมเรลเลยก็คือเอาตัวละครตัวไหนมาก็ได้ครับที่อยู่ในทีมออกมาโจมตี skill แบบพิเศษหลอดโมเรลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วขอแค่เพื่อนร่วมทีมกดใช้ skill ครับเดี๋ยวหลอดมันก็จะเพิ่มขึ้นเองวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีหาแดกของพี่แกเลยเพราะว่ามันเพิ่มเยอะมากๆเฮ้ยเพ่ผมขอถามด้วยดิมึงจะถามอะไรอีกกว่าจะตีปกติไปถึงฮิตท่าหมัดรัวๆเนี่ยมันค่อนข้างจะนานอ่ะพี่มีวิธีข้ามไปฮิตต่อยหมัดรัวๆได้ไหมอ่ะมันจะได้ไปไวๆอยาก cancel โจมตีปกติท่า1ถึง4ใช่ไหมมีดิทำไมจะไม่มีถ้าคุณอยากจะข้ามไปฮิตต่อยหมัดรัวๆเลยเนี่ยวิธีแรกเลยก็คือการ dash และตีสวนครับผมเวลาคุณโดน monster โจมตีมาแล้วคุณกด dash และตีสวนปุ๊บเนี่ยคุณกดโจมตีปกติแบบค้างไปพี่แกก็จะรัวหมัดเองได้แล้วครับทำแค่นี้ก็ได้รับ buff damage ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ไฟได้แล้วและอีกวิธีหนึ่งเลยก็คือการ support แบบจู่โจมเพียงแค่คุณนั้นสลับพี่แกมาเคาน์เตอร์และกดโจมตีปกติพี่แกก็จะรัวหมัดได้แล้วรัวหมัดเสร็จได้รับ buff ปุ๊บกลับไปเล่นตัวละคร DPS ได้เลยไม่ต้องลีลงลีลาฮิต1ถึง4อะไรทั้งนั้นทำวิธีนี้ก็ข้ามไปฮิตที่5หรือว่าฮิตต่อยหมัดรัวๆได้เลยต่อไปมาดูที่ skill ulti skill ulti ก็เหมือนเดิมสำหรับพวกสาย support แล้วก็สาย stun มีเอาไว้กดเท่ๆแล้วก็กดดูแอนิเมชันของ ulti ครับผมแค่นี้แหละและแน่นอน ulti ของ Lighter นั้นเมื่อกด skill ulti ปุ๊บถ้าจบของพี่แกนั้น
กูเห็นตูดใช่ไหม
ต่อไปเรามาถึงหัวข้อความสามารถเพิ่มเติมหรือก็คือ buff การจัดทีมของตัวละครนั่นเองถ้าในทีมของ Lighter นั้นมีตัวละครโจมตีรุนแรงหรือตัวละครที่อยู่ฝ่ายเดียวกันกับ Lighter ถ้าทำตามเงื่อนไขนี้เวลา Lighter นั้นใช้ค่าโมเรลมันจะเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟเพิ่มสูงสุดถึง 75% เช็ดเคถ้าคุณเล่น buff ไปถึง 75% เนี่ยโบนัสธาตุล้นแล้วเนี่ยเกิดมาเพื่ออยู่ในทีม damage ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟโดยเฉพาะจริงๆเพราะว่าพี่แกนั้น buff ทั้งสองธาตุทีนี่แบบไม่ใช่เรื่องตลกเลยเหี้ย buff แม่งโคตรจะแรงสรุปการเล่นแบบสั้นๆคุณใช้ skill ตัวละครตัวอื่นๆเพื่อจะเก็บหลอดค่าโมเรลของ Lighter พอหลอดเต็มแล้วเนี่ยคุณอยากจะ buff เวลาไหนคุณก็สลับตัวไปเป็น Lighter ออกมารัวหมัดและใช้หมัดเที่ยงควายปุ๊บคุณก็จะได้รับ buff damage ธาตุถึง2ธาตุได้แล้วพี่แกเล่นแค่นี้แหละครับออกมารัวหมัดแล้วก็ต่อยหมัดปิดท้ายแล้วก็ออกไปเล่นตัวละคร DPS ได้เลยคือถ้าอยากจะให้เข้าใจง่ายๆก็นี่แหละบรรดาชาวลิงและเลเซอร์ถูกใจสิ่งนี้เยี่ยมกูชูนิ้วโป้งให้ต่อไปก็มาถึงหัวข้อแผ่นดิสขึ้นชื่อตัวละครสาย stun แน่นอนว่ามันจะขาดเซตนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือเซตดาวช็อคดิสโก้ เซตสำหรับตัวละครสาย stun โดยเฉพาะจริงๆตัวละครสาย stun แทบทุกตัวมันจะขาดเซตนี้ไปไม่ได้ ยกเว้นว่าคุณอินดี้มากพออยากจะใส่เซตสีไฟให้กับ Lighter ตัวละครสาย stun แทบทุกตัวครับจำเป็นจะต้องใส่เซตดิสโก้นี้ ยกเว้นว่าในอนาคตจะมีเซตสาย stun เซตใหม่นะส่วน 2 ชิ้นมันก็เป็นทางเลือกของคุณแล้วล่ะครับว่าคุณอยากจะใส่ 2 อะไร คุณอยากจะใส่ 2 ฟื้นฟูเพื่อจะทำให้คุณนั้นกด skill บ่อยมากขึ้น หรือคุณอยากจะใส่ 2 ไฟเพื่อจะทำให้พี่แกนั้นมี damage นิดนึง หรือคุณจะใส่2 Attack 2 Pen ก็ได้ไม่ว่ากันถ้าเกิดคุณอยากให้ Lighter นั้นต่อยทีนั้นลูกกระโปกแตกจริงๆนะคือกูเป็นเหี้ยอะไรกับลูกกระโปกวะและออฟหลักช่อง 6 บังคับเป็น Impact เท่านั้นช่อง 6สำหรับตัวละครสาย stun นี่โคตรจะบังคับ เพราะว่ามันเป็นช่องเดียวที่จะสามารถเพิ่มค่า Impact ได้ คือออฟหลัก Impact นี่คือแบบกระชากคอเสื้อตัวละครสาย stun แทบทุกตัวแล้วก็พูดว่า
ช่องหกจำเป็นต้องใส่กูเท่านั้น ถ้าเกิดมึงไม่ใส่กูเวลามึงกระทืบมอนทีนี่มอนมันไม่กราบตีนให้มึงแน่
เสียงมึงเป็นเฮ่อะไรเนี่ย มึงเอายาอมไหมไอ้สลัด มันจะเหลืออะไรวะ กูทำเสียงนี้มาเป็น100 take แล้วเนี่ย ส่วนช่องที่ 5 จะเป็นโบนัสไฟหรือไม่ก็ pen ratio ช่องนี้ก็เป็นทางเลือกเช่นกันครับว่าคุณอยากจะใส่อะไร damage ต่างกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง ส่วนช่องที่ 4 ก็ต้องเป็น cri rate เพื่อที่ Lighter นั้นจะมี damage cri เพิ่มเติมมานิดนึง บิวคล้ายๆเหมือนตัวละคร DPS แต่ถ้าเกิดคุณอินดี้อยากจะใส่ช่องอื่นอย่างเช่นแบบว่าช่อง 5 เป็นช่อง def ช่อง 4 นี่เป็นช่อง HP อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเลยครับเรื่องของคุณครับแล้วแต่ท่าน แต่ช่องที่ 6 จำเป็นจะต้องใส่ Impact เท่านั้น ช่องที่เหลืออยู่ที่ความอินดี้ของคุณและต่อไปก็มาถึงหัวข้ออาวุธหรือ W-engin สวัสดีน้องซูซี่ด้วยเช่นกันครับแน่นอนอยู่แล้วว่าอาวุธประจำตัวมันก็ต้องดีสำหรับพี่แกอยู่แล้วเป็นถึงอาวุธประจำตัวนะถ้าเกิดเป็นถึงอาวุธประจำตัวแล้วมันไม่ดีสำหรับเจ้าของนี่กูจะฟาดให้เอ๊ะเดี๋ยวพูดแล้วมันกระทบใครบางคนนะใครวะ จะมาแล้วกัน ความสามารถของอาวุธประจำตัวเลยก็คือ เมื่อผู้ใช้ support อย่างรวดเร็วหรือ support สมบูรณ์ก็คือเคาน์เตอร์ท่าอะไรก็ได้นั่นแหละ ผู้ใช้จะมีค่า Impact เพิ่มขึ้น 25% ต่อเนื่อง 6 วินาที โอ้โหเช็ดเข้อภิมหาโคตระ Impact และผู้ใช้นั้นโจมตีปกติใส่ศัตรูมันจะมอบ buff ให้ 1 ชั้น ซ้อนทับได้มากสุดถึง 20 ชั้น ทุกๆ 1 ชั้นเนี่ยจะทำให้ความเสียหายธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟของการโจมตีในครั้งนี้นั้นมี cri damage เพิ่มขึ้นถึง 30% อาวุธพี่แกเนี่ยความสามารถพอๆกับตัวละครแม่งเลย ตัวละครนี่ก็ buff ธาตุน้ำแข็งกับไฟมากพอและอาวุธมันยังจะ buff เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยสมแล้วที่มันเป็นอาวุธประจำตัวเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ buff แต่ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟอย่างเดียวเลยแม่งเหมือนกับเจ้าของเป๊ะๆถ้าใครไม่ได้เปิดอาวุธพี่แกมาเนี่ยก็ยังมีของทดแทนมาใส่ได้ อันดับ 2 ผมขอแนะนำเป็นอาวุธของรุ่นพี่ เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันแทบจะคล้ายๆอาวุธประจำตัวของ Lighter เลยแตกต่างอยู่ตรงที่มันไม่ได้ buff ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟแต่ว่ามัน buff ความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% เฉยๆซึ่งมันดูไม่ต่างกันมากเพราะฉะนั้นอาวุธของรุ่นพี่เนี่ยถึงเป็นอันดับ 2 ที่ใส่ทดแทนอาวุธประจำตัวได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิดอาวุธประจำตัวนะหรือถ้าเกิดคุณหลุดเป็นอาวุธโคเรดะเหมือนอย่างกับผม <laughs> เช็ดเป็ดก็สามารถเอาไปใส่ให้ลูกพี่ไฟแช็กได้เช่นกัน แต่ถ้าจะใส่อาวุธโคเรด้าเนี่ยการเล่นของ Lighter เนี่ยจำเป็นจะต้องจ่าย skill ก่อนแล้วค่อยไปต่อยหมัดรัวๆก่อนนะ เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานจาก skill เนี่ยเพื่อเพิ่มค่า Impact ให้กับตัวเองนะ ใส่ของโคเรด้าจะใช้ skill บ่อยมากกว่าประจำตัวแล้วก็อาวุธของ Qing Yi ลองลงมาถ้าไม่มีของโคเรด้าแต่มีของพี่วอนเนี่ยก็เอาพี่วอนไปใส่ได้เช่นกัน ของพี่วอนมันจะดีอยู่ตรงที่มันจะ stun มอนได้ไวมากขึ้นนิดนึงอาวุธ rank S ที่จะแนะนำก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งมันก็มีอยู่แค่นี้นี่หว่าแต่ความคุ้มค่าก็เรียงตามลำดับที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นี้เลย ส่วนบรรดาสายฟรีอย่างกับผมเป็นต้นไปเนี่ยมี rank A ชิ้นไหนที่สามารถใส่ได้ไหม มีอยู่แล้วและ rank A ที่ผมจะแนะนำเป็นอันดับแรกเลยก็คือต้มยำกุ้ง หรือก็คือหม้อไฟของเรานั่นเอง เห็นกี่ทีก็อยากจะกระโดดเข้าจอแล้วกินแบบแซ่บๆหม้อไฟเนี่ยเอาค่าพลังงานทุกๆ 80 หน่วยที่เสียไป ไปเปลี่ยนเป็นตัวคูณค่า Impact เพิ่มขึ้นในบรรดา rank A ทุกชิ้นอาวุธชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างดีสุดแล้วครับสำหรับสายงบน้อย ถ้า rank A ที่ดีรองลงมาจากหม้อไฟเนี่ยก็คงจะเป็นฟอสซิลทำไมถึงเป็นรองหม้อไฟ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันก็ดีครับผมแต่ข้อเสียอยู่ตรงที่มันเก่งเฉพาะมอนเลือดเยอะๆหรือว่าหลอดเลือดเต็มอยู่ครับผมคือถ้าเลือดมอนเนี่ยลดไปถึง 50% แล้วเนี่ยไอ้ buff อาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันจะหายไปเลย เก่งเฉพาะต้นเกมครับแต่ว่า late game นี่แห้งสนิทถ้าเกิดใครมีงบแอบไปเติม BP มาแล้วเนี่ย BP ก็ใส่ได้เหมือนกันครับผมคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณเติมไปแล้วแล้วไม่มีใครแนะนำให้ใส่เลยเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจมันใส่ได้ครับผมมันใส่ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เติมไปสายฟรีจ๋าๆเลยเนี่ยไปหาใส่อยู่2อย่างก็คือหม้อไฟกับฟอสซิล ไม่ค่ะดิฉันอยากได้อาวุธประจำตัวเท่านั้นค่ะนี่มันเป็นผู้ชายคนแรกดิฉันเลยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจะต้องได้อาวุธประจำตัวเอาหล่อนก็ไปเติมสิครับรอใครมาตัดริบบิ้นวะผมก็แนะนำร้านเติมเกมราคาถูกร้านหนึ่งเลยนั่นก็คือ Power Pay เติมเกมราคาถูกถูกกว่าราคาในเกมจริงๆอีกอยากได้ร้านเติมเกมร้านหนึ่งดีๆหล่อนก็ไปหาเติมเกมร้านนี้ซะ
Yeah, boy.
ต่อไป CINEMA แต่ละ M ของ Lighter นั้นมันทำอะไรได้บ้างอย่างดีอย่างดี M แต่ละ M ของ Lighter เนี่ยมันเขียนไม่ยาวมากค่อยน่าอ่านขึ้นมาหน่อยเริ่ม M แรกเลยคือ M1 จากเดิมที่ตอน Lighter เนี่ยชกรัวๆแล้วก็ปล่อยหมัดสุดท้ายไปเนี่ยมันจะ stun นานขึ้น3วินาทีใช่ไหมแต่พอมี M1 เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น5วินาทีมึงยังง่วงไม่พออีกเหรอยังไม่พอลดต้านทานธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟเนี่ยจะลดลงเพิ่มอีก 10% passive เดิมก็ลดไป 15% และถ้าบวกกับ M1 เนี่ยก็เท่ากับว่าลดไปตั้ง 25% เลยมึงก็ buff เวอร์ไปลูกพี่มันยังมีของแถมอีกอันนึงการโจมตีปกติฮิตปล่อยหมัดรัวๆเนี่ยไอ้ท่าปิดฉากเนี่ยมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นถึง 30% ครั้งนี้ลูกกระโปรงแตกของแท้ไม่มีการเติมแต่งใส่สีตีไข่อะไรทั้งนั้นมอนนี่ถึงกับร้องโอ้ยจะแตกแล้วส่วน M2 ตอนที่เราต่อยครั้งสุดท้ายไปนั้นเวลามอน stun เนี่ยโตคูณ stun damage มันจะเพิ่มขึ้น 25% และความสามารถเพิ่มเติมหรือ buff การจัดทีม buff damage ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟเนี่ยจากเดิมที่จะ buff อยู่ 75% พอมี M2 มันจะเพิ่มเป็น 120% โอ้ยมัน buff อะไรขนาดนั้นวะ buff แรงขนาดนี้มอนมันจะไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ย ส่วน M3 ตัวคูณ skill เพิ่มขึ้น และ M4 หาก Lighter อยู่นอกสนาม การฟื้นฟูพลังงานของตัวละครที่อยู่ในสนามเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10%และเวลา Lighter ใช้หลอดโมเรลจนหมด max แล้วเนี่ย Lighter จะฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวนอกสนามอีก 4 แต้ม M4 นี่คือเน้นค่าฟื้นฟูทั้งนั้นเลย มี skill ให้ใช้ตลอด 24 ชั่วโมง มึงก็พูดเวอร์ไป อยากขายตัวละครมันก็ต้องพูดเวอร์แบบนี้แหละ และก็ M5 ตัวคูณ skill เพิ่มขึ้น และ M6 สุดท้ายสำหรับพวกสายอวยระดับผัว โอ้โหอีหยังวะเนี่ยทำไมมันยาวจังวะ What the fuck? กูเพิ่งชมไปหยกๆว่า M ของ Lighter นั้นมันเขียนไม่ยาวมาก กูเจอ M6 กูขอถอนคำพูดเลยไอ้สลัด โอ้ยเวรกูไม่ไหวแล้ว ลูกพี่ ช่วยกูด้วย โอ้ไอ้สลัดให้กูถือกล้องตั้งนานมึงให้กูพูดเลยเนี่ยครั้งนี้ผมไม่ไหว ช่วยกูด้วย มึงหวังเฮอะไรวะเหมือนกูไหวไอเวนต่อให้เป็นกูมันก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละไหนดูสิโอเค อย่างแรกการเก็บหลอดโมเรลเนี่ยจะเร็วขึ้นแบบ 2 เท่า เก็บหลอดโมเรลได้ไวขึ้น อย่างที่ 2 ทุกๆ การโจมตีของ Lighter เขาจะมีการทำ damage เพิ่มเติมเป็น damage ธาตุไฟ แรงตาม Attack เปอร์เซ็นต์ของ Lighter อย่างที่ 3 ถ้า Lighter นั้นมีค่า Impact มากกว่า 170 ทุกๆ 1 แต้มที่เกินมา 170 มันจะเอาแต้มที่เกินมาไปเปลี่ยนค่าเสริม damage เพิ่มขึ้น และอย่างที่ 4ทำไมมันเยอะจังวะ ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีฮิตสุดท้ายหรือท่าปิดฉากของ Lighter ไปแล้วเนี่ยมันจะมี damage ก้อนโตๆก้อนเบิ่มๆเสริมเข้ามาอีก 1 ก้อนทำให้ damage hit สุดท้ายของ Lighter นั้นมี damage เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว จบแล้วเข้าใจที่กูพูดปะเนี่ยฮะอะไรนะพูดใหม่อีกทีดิมึงไม่ได้ฟังกูไอ้สลัด ก็อย่างที่ลูกพี่บอกนั่นแหละ โอ้โห M6 แม่งเนี่ยมึงจะเอา all in one อะไรขนาดนั้นวะ จากตัว sup พอมี M6 แบบนี้ไปเป็น DPS เถอะครับพี่ หัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้เลยนั่นก็คือทีมแม่นางแม่นาง <laughs> นี่มันตัวละครชายเหี้ยแม่นางมาจากไหนวะหลงคำพูดจากคลิปเก่าๆโทษพ่อหนุ่มนี่ไปกับทีมอะไรได้บ้าง พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปและทีมแรกที่ผมขอแนะนำก่อนเลยเป็นอันดับแรก นั่นก็คือทีม waifu ของข้าพเจ้า โอ้โหเอลเลนนี่มีตัวละคร buff ธาตุน้ำแข็งมาอีกตัวนี้ผมนี่ถึงกับปลื้มปิติ ปกติก็มีโซกาคุมา buff damage ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ buff attack ให้กับทีมแล้วใช่ไหมพอมี Lighter มาเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งอีกคนนึงเนี่ยเฮ้ยทีมนี้แม่งแรงระดับไส้แตกแรงขนาดที่ว่ามอนที่มันต้านน้ำแข็งนี่โดนทีเหมือนไม่ต้านเลยไอเวนโอ้โห สลัดผักมากอ้าวเพ่อย่างนี้พี่วอนของผมก็ตกกระป๋องอะเดอ้าวท่านกลัวว่า Lighter นั้นจะมาแทนที่พี่วอนอย่างนั้นเหรอคุณกลัวเขามาแทนที่พี่วอนแล้วก็ไม่เป็นไรเราเล่นคู่กันไปเลย ถ้าคุณไม่อยากเอาพี่วอนออกจากทีมเอลเลนแต่คุณก็อยากจะเล่น Lighter เหมือนกันเนี่ยคุณก็เล่นคู่กันไปเลยสิครับและใช่ข้าพเจ้าไม่เคยหลุดพี่วอนมาเลยเอารูปแปะแม่งทำไมตอนหลุด Lighter เนี่ยทำไมมึงไม่หลุดให้พี่วอนให้กูวะมึงเอา Lighter สมัยเด็กประถมมาทำหอกอะไรกูอยากได้พี่วอนถึงการ buff damage เนี่ยอาจจะไม่สู้เท่าตอนมีโซกาคุอยู่แต่ตีนี้แอนิเมชันมันไวครับไม่เหมือนโซกาคุเพราะว่าโซกาคุเนี่ยกว่าจะบงกว่าจะ buff แต่ละทีนี่คือแบบแอนิเมชันมันค่อนข้างจะช้า ดังนั้นถ้าเกิดคุณกลัวว่าพี่วอนนั้นจะตกกระป๋องเพราะพ่อหนุ่มคนนี้แล้วก็อยากเอามาเล่นคู่ก็เอามาเล่นได้ครับดีไม่แพ้กันอ่ะถ้าทีมอนาคตต้อนรับ patch 1.4 แล้วก็ต้องทีมนี้เลยทีม Miyabi และก็ Burnice ถ้าเกิดถามว่า Miyabi เนี่ยเอาไปเล่นกับ Lighter ได้ไหมเล่นได้ครับผมเล่นสาย damage disorder ระหว่างน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟแถมมีลือๆว่า Miyabi เนี่ยเป็นตัวละครแปดสถานะเกย์ พอๆกับเจหนูแล้วก็ Yanagi skill ระดับพระเจ้าอีกแล้วเหรอเนี่ยเปิด Lighter มาเพื่อจะเล่นกับ Miyabi ก็ได้เหมือนกันทีมน้ำแข็งที่ Lighter ไปได้ก็จะมีประมาณนี้อ่ะเรากระโดดมาฝั่งทีมธาตุไฟกันทีมแรกทีม damage ธาตุไฟแน่นอนว่ามันก็ต้องอยู่กับแม่นาง 11 11 มี buff ธาตุไฟมาแน่นอนว่า 11 เนี่ยคางูระ dance ทีมนอสูรโลหิตถึงกับเหี่ยวไม่จำเป็นต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นอสูรก็ล่ำให้แล้วเวลาเจอทีมนี้เพราะว่าทีมมันมีแต่ธาตุไฟไม่มีเฮอะไรมาผสมมี buff ธาตุไฟของ Lighter แล้วก็ buff attack ของลูซี่บอกเลยว่าคางูระ dance รูปแบบที่ 11 มอนเหลือแต่เถ้าธุลีส่วนถ้าคุณอยากจะเล่น Burnice เอามาแทนตำแหน่งลูซี่ก็ได้เพราะถ้าเอา Burnice มาเล่นเกตธาตุไฟเนี่ยมอนติดไฟปุ๊บเซต4ไฟของโซเยอร์เนี่ยก็จะทำงานทันทีได้ crit rate 28% ไปฟรีๆเพียงแค่ทำให้มอนนั้นติดสถานะเผาไหม้หรือถ้าเกิดคุณกลัวว่าช่วงเวลาที่ Lighter ต่อยหมัดรัวๆอยู่เนี่ยแล้วมันโดน damage คุณกลัวว่า Lighter เนี่ยจะโดน damage หนักๆถ้าคุณมี Caesar คุณก็สามารถเอานางไปเป็นประกันชีวิตได้เพียงแค่มี Caesar Lighter ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องตอนโดน damage เวลาต่อยหมัดรัวๆแล้วถ้าเกิดคุณอยากฉีกไปเล่นธาตุอื่นเล่นกับสาย Anomaly เป็นหลักเนี่ยอย่างเช่น Yanagi อย่างเงี้ยเอาไปเล่นได้ไหมโอ้แค่ได้ยินชื่อแม่นางคนนี้มันจะเหลืออะไรครับเอาไปเล่นได้อยู่แล้วครับผมแต่ Lighter จำเป็นจะต้องมี Burnice นะเพราะว่ามันจะใช้ความสามารถเพิ่มเติมได้หรือก็คือ buff จัดทีมนั่นแหละ buff การจัดทีมของ Lighter เนี่ยจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อ Lighter อยู่กับตัวละคร DPS หรือตัวละครที่อยู่ฝ่ายเดียวกันกับเขาซึ่ง Burnice ในเนื้อเรื่องก็อยู่ในแก๊งเดียวกันนะ damage ธาตุไฟของ Burnice ก็จะแรงขึ้นมาอยู่นิดนึงแต่ damage ก้อนโตๆของทีมนี้มันจะเหลืออะไรล่ะเมื่อมีแม่นางคนนี้เอาไปเล่นได้อยู่ดีนั่นแหละตัวละครมันโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยเวลาทำ disorder แต่ละทีทีมที่จะมาแนะนำก็จะมีประมาณนี้แล้วกันระหว่างทีมธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟแน่นอนว่าทีมหลักๆที่ผมจะเอามาเล่นเลยก็คือทีมที่มีเอเลนเสมอและพี่แกก็สามารถไปเล่นทีมกับนางได้โดยที่ไม่มีข้อกังขาผมรู้สึกปลาปลื้มปีกงอกทันทีบินขึ้นไปสวรรค์ชั้น 7 ขอบคุณที่เป็นตัว buff ธาตุน้ำแข็งให้กับนางครับ <laughs> และนี่ก็คือรีวิวสั้นๆสไตล์กาวๆแบบ Katsu ครับคุณผู้ชมหลงทางไม่เห็นคลิปนี้แล้วก็เลยเห็นความปัญญาอ่อนของช่องและชอบใจทำไมกูต้องทำสำเนียงอย่างนั้นวะเอาใหม่เอาใหม่หากคุณผู้ชมหลงทางมาเห็นคลิปนี้แล้วก็และเห็นความปัญญาอ่อนของช่องและชอบใจกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันทำไมช้าจังเลยพี่ตู้ Lighter จะไปแล้วเนี่ยข้าพเจ้าเพิ่งจะเสร็จคาสกาไปหมาดๆกูทำไม่ทันไอสลัดผัก Burnice ของผมนี่ว่าลงช้าแล้วใช่ไหมกูเจอ Lighter ทีนี้เข่ากูทรุดแล้วกูตะโกนว่ากูท้อว่ะลงช้ายังดีกว่าไม่ลงแล้ววะโอ้ยเหี้ยสภาพเวลาตู้นี้เหลือแค่นี้ <laughs> คือผมเพิ่งได้ตัวละครช่วง live patch 1.4 นะเลยแล้วผมต้องรื้อ footage อันเก่าๆใหม่หมดเลยครับผมเลยย้ายไปเอา footage ที่มีตัวละครมาใช้แทน footage จากห้องทดลองที่ผมทำไปนี่คือแบบลบใหม่หมดเลยครับผมหายเกลี้ยงหมดก็เลยเหมือนกับนับหนึ่งใหม่ย้ายมาอัดตัวละครที่เรามีนี่แหละมันก็เลยทำให้ช้ากว่าเดิมสำหรับ Lighter เนี่ยเป็นตัวละครส stun ที่ buff damage ทีมธาตุน้ำแข็งแล้วก็ไฟโดยเฉพาะเนาะเป็นตัวที่เล่นง่ายไม่มีอะไรมากครับผมเพียงแค่ออกมาต่อยหมัดรัวๆแล้วก็ออกนอกสนามแล้วก็ไปเล่นตัวละคร DPS ได้เลยครับแต่ข้อเสียก็อยู่ตรงที่ช่วงต่อยหมัดรัวๆเนี่ยมันโดน damage ถึงจะมีลด damage ให้กับตัวเองก็เถอะแต่ว่าโดนมันก็คือโดนนะถ้ามอนใช้ท่ายากกับคุณนี่ก็มีร่วงได้เหมือนกันดังนั้นก็ควรเล่นระวังหน่อยเวลาพี่แกนั้นต่อยหมัดรัวๆนะอ่ะสำหรับ Lighter ก็จะประมาณนี้แล้วกันได้เวลาเตรียมโปรเจกต์ใหม่สำหรับ patch 1.4 ของ Zenless Zone Zero นะ คลิปหน้าของเกมนี้เตรียมเจอกับ Harumasa แล้วก็ Miyabi ได้เลย <laughs> กูตายแน่ โอเค ขอจบคลิป Lighter ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปรีวิวไกด์กาวๆคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม